เดนี้เธอว่ากำลังยางเขามาหายเนาะมาหายวาส่วนนี้เขาเริ่มสักเขาหายลลวเนาะเพราะว่ามันฝนเริ่มตกแล้วเพราะว่ามันแหง้งแรงมาแล้วถ้าเขาอีสักก่อนมันก็บกขึ้นเนาะ,ะเขาก็เลยว่าต้องได้ทาหาฝนตกแล้วแลแล้วเขาจึงพากันเนาะมา สับเข้าไห้เนาะอ,อันนี้ก็ตัวก,กำลังยางไปเนาะอ,อ่าเดี๋ยวนี้ือว่ห้อยยางมาหอดไห้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะได้พาทุกคนมาเบืงองวิธีการพุกเข่าไห้หรือว่าสับเข้าไห้เนาะตามฤด,ดูกาลมาเป็นได้นนเ,เนาะ สักตอให้เนาะไปก่อนนะ้มันเป็นมันเป็นหูเป็นหูไว้แล้วคนที่เอาข้าปอนนี่บจะได้ยางมากลังเนาะดเกเจ้าเลยลูกจ้นานะํายสสัก เฮ้ยไมเาห้เนลอยิตคนน้าลกมี่คนาจมาลยคนนน่เนาาจะประมาณออสาวคนน่าจะประมาณนี้ที่มาเนาะเพราะว่าเป็นวิธีชีวิตแบบบ้านๆเวลาเขา มานี่จะมาไล่คนมาเอาแห้งกันแบบว่าเจ้าไปช่วยค่อยๆไปช่วยเจ้าเนาะไปจกเก็ดนี่เนาะหม่ามือกิ้งไส้เนาะหม่ามือ บางทีก็เอาลูกเอาล้านมานำาล้านน,น้อยมานั่งท้าพ่อแม่อยู่เพราะว่าไแต่ลบบอลน,นี่เขาจะต้องได้เห็ุตูปเป็นตูให้เอาไว้มาพักพักหรือว่ามากินขา้าวเดได้พากันมานั่งกินอยู่อยู่นี้เนาะอันนี้เป็นผ้าเนาะผ้าของบ้านทีว่ากวางอยู่น่าจะได

วิธีาการสักเขาไนี่แล้วเนาะพอผู้ที่จะสักเป็นหูนี้จะไปกร่รเลยๆไปเนาะวันนี้จะมีผู้จับเขานี่ยนำตามคนไปเอยๆเนาะตามลั่งหรือในหัวเจ้าวันวนะี้ ในการรอนอนอนานไปช่วยยเมในการเห็ดไทยเห็ดนาเนาะูเหดทางเียดนอเขนาเขานี่เทวปอ้ารวมมนึงมาสอในเทวะมาเห็ดเบียกได้แล้วเห็ดเป็นแล้วประมาณสี่สามโมงสี่โมงนี่น่าจะแลวแล้วเนาะไปเรื่อยๆเล พูดเลยนะเนาะไปเลยๆเรอยไปเลยเนาะจนทั่วไปเลยเนาะนี่คือบรรยากาศในวิธีเดี่ยวทำนุ่งนาบรรดานีได้มาถ่ายกันการซักข้าวไฮทั่วเอาพอสมควรเนาะเดี๋ยวเราจะได้เอาไปเก็บผักนะเนาะเรียบลงไปตามนำเนาะไปโลกเก็บผักว่ามีผักย่างแดงเนาะจุซักข้าวไฮก็ซักไปเลยเนาะเดี๋ยวตัวเราจะได้ลงไป อไปเก็บผักเนาะไปโลเก็บผักห้างนอนมีอะไรด้ก็ได้เก็บอันนั้นแลน้วเนาะโอเค in, เดี๋ยวเราไปเก็บผักทำกันกเลยเนาะ <c oughs> อันนี้ลังจ้เาเขาสักเข้าให้แล้วแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะเพื่อนเขาสักเข้าให้แล้วแล้ว,ลวเขาลงมา,าโลกเก็บผักเนาะเก็บผักโลกเบิ้งมีเห็ดมีอันนั้นอันนี้เนาะผักอะไรก็เก็บไปหมดละอันนี้น่าจะ RR, มาโลเก็บผักกูดเนาะผัก,กูดนำ ตามนี้แล้วเนาะนี่เป็น,นเมนินมาโหลกเก็บเนาะเก็บกระกูดเอาไว้ไปทัวเป็นอาหารการกินเนาะมาโหลปลานี่านอาบปวันแต่ผักอันดเดอันนั้นประวันแต่อันเดอได้ก็ดีที่เป็นตะกินนี่ถือว่าเอาเก็บไปเนาะบางทีเอาออกไปเฮดซุปผักกะดีหรือว่าต้ม หนึ่งเนาะลวกก็ได้มากัาบเจวก็ได้กันเนาะอ่าจะแกงก็ได้มันก็นได้ไลยเมนูกันแล้วแต่ว่าเอาเลือกเห็ดเอาเอามากินแบบได้เนาะอันนี้ถือว่ากำลังยางเรียหนองนำ้ำมาโลบึงเก็บผักเก็บมีซี่ใบพวกนี้แหละอ่านี่จะเป็นผักกูดผักยังก็กดีที่เห็นกินได้ที่เอามาเป็นอาหารได้ถือว่าเก็บไปหมดเนาะ อันนี้คือบรรยากาศนายบรรดาก็ได้นำพาทุกคนนี่แหละเนาะมาโลตามแบบบานเฮาเนี่แหละบานบ้านเนาะมาโล่ซอกแนวยูแนวกินนี่แหละเป็นอะไรด้ก็ติดตามเนาะติดตามสมติดตามเบิ้งไปให้นำกันว่าเฮามีผักอันดาเดมีอันดาเดเนาะเครื่องปลาที่เฮาจะห้าดเนาะตามเคตนี้ นี่เนาะผักเออนี่เนาะผักกูด<อ>เก็บ<ม>นี่เนาะผักกูดเนาะหนูเก็บเราได้มีโอ้เก็บไปเลยๆเนาะเราได้อา่าเลือกเอาตัอ้อนเนาะเนี่ยตัวแบบประมาณนี้เนะาะที่กินได้ แกเหล่ากินบ่ได้เด้ต้องเลือกเอาอ่าตัวที่มันอ่อนเนาะบ่แก่หลายเดี๋ยวนี้เฮาหญ้าเนาะโลเก็บผักแบบนี้ลเนาะูดนําเบีบนําห้วยเาห้วยบ่าบ่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเาฤดูฝนนีเบิ่งก็น่าจะาอยู่เด้อนําห้วยนี่เนาะแต่ว่าช่วงนี้นี่ฝนยังบ่ตกเต็มที่เื่อเนาะ ให้งองเปนีเงันถงิน่าวมันจะคัดคาดเยอะดิเนี่ยรอรอตามนี้ไปคือเอาไปนเนาะไปเรืนน่อยๆเนาะเรียบตามห้องตามห้วยเก็บกุดมันก็นมี เป็นจุดเป็นจุดเนาะบัวลายบายัวน้อยก็พอก็มีพอเก็บพอเก็บพอเอาไปกินได้บัวลายบัวน้อยเนาะมีเป็นเป็นจุดเป็นจุดเออข้างมันไว้พี่เออมันจะอยู่เป็นบอลแบบนี้เก็บเก็บไปเรื่อยๆ,ๆ,อๆก็ฮักฮักได้ไล่ ันนี้ถือว่าเอาเขามาหลังจ,จากสักข้าให้มาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เขามาเก็บพักาตามเรียบแม่น้ําเนาะน้ําห้วยตามนีว่าเอามาฮอดนีก็ได้พอสมควรแล้วเด้เดี๋ยวเฮาทางนุ่มน้อยบา,นนานจะได้กลับลยนักก็ได้ไล่เนาะอยู่นําเามาลาคนเนอยูุ่เดนนเนาะอ่าแล้วก็ฝากทุกคนเนาะไป ด like, ด share, ดกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เราอะกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้นุ่น้อยบ้านานละอีกอย่างหนึ่งคือ,อทุกคนจะบริพาร์ดคลิปไหม่ๆของนุ่น้อยบ้านานเนาะ